สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเห็นวันนี้วุ้นแต่งตัวจัดเต็มมากๆ เท่ไหมคะ พอจะเป็นนักบิดหญิงได้ไหมนะคะ วันนี้แน่นอนนะคะว่าเรามีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของความเร็วนะคะ โดยเฉพาะความเร็วของ Ducati นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามีนัดกับเซเลบริตี้หนุ่มหน้าใสคนหนึ่งนะคะที่เขาหลงใหลในความเร็วนะคะ ของเจ้าบิ๊กไบค์เครื่องนี้นะคะ
When they see me off in traffic, they say Jeezy on some other shit. Send them running straight back to the dealership. Me, I'm in my spaceship. That's right, I work for NASA. This
โหเท่มากๆเลยค่ะมา นี่ค่ะแขกรับเชิญของวุ้นในวันนี้นะคะ คุณก้องนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงคะ ขับยากเปล่าปกติ
ขับไม่ยากครับแต่ขอโทษทีพอดีมาสาย
อ๋อไม่เป็นไร
เลยรีบมากเลยอะพอดีเมื่อกี้รถติดอยู่
เมื่อกี้วุ้นก็ขี่คันนี้มาเหมือนกันค่ะ
อ๋อเป็นไงบ้างครับ
พูดเล่นกับพี่ <laughs> ขี่ไม่เป็น
<laughs>
ถามก่อนแล้วกันว่า Ducati เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ในฝันของหนุ่มๆหลายๆคนเลยหรือเปล่า
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นแบรนด์บิ๊กไบค์ที่เป็นในฝันของหลายคนเลยครับ
อืมแน่นอนนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรายังมีช่วงหน้าอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะรวมถึงเรื่องของที่คุณก้องเนี่ยชอบในเรื่องของกล้องวินเทจด้วยใช่ไหมคะไม่รู้ว่ามันจะเข้ากับ
ครับ ใช่ครับ
Ducati ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันแน่นอนช่วงหน้าค่ะ ช่วงร้อยแปดวาไรตี้สนับสนุนโดย เพื่อบ้านสวยนานเหมือนตั๊กต้องสีดูลักซ์อินสปาย กลับเข้ามาอยู่ในรายการร้อยแปด Living ก็ยังอยู่กับพี่ก้องแล้วก็โชว์รูมที่ Ducati แห่งนี้นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยถามถึงจุดเริ่มต้นก่อนละกันว่าทำไมถึงชอบเรื่องของมอเตอร์ไซค์อะไรแบบนี้คะ
ครับ จริงๆก็เหมือนเด็กผู้ชายทั่วไปอะคือเราเริ่มจาก
อืม
บี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับขี่ไปกับเพื่อนหลังบ้านแล้วก็ออกไปเที่ยวอ่าหนีพ่อแม่เที่ยวตอนเด็กๆนะก็จะชอบแบบสองล้ออยู่แล้ว
อืม อ๋อเหรอ อ่ะ
อ่าพอโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ไปเช่ามอเตอร์ไซค์แบบคันเล็กๆนะพาเพื่อนเที่ยว
อ่าฮะ อ่า
อ่าก็ชอบมอเตอร์ไซค์มาตั้งนานละ
อืม
ทีนี้พอมีโอกาสได้ไปอ่าเรียนต่างประเทศเนี่ยพ่อบ้านที่เขาเลี้ยงดูผมเนี่ยเขาขี่ดูคาติอยู่
อืม ค่ะ
อ่าผมก็รู้สึกว่าตื่นเช้ามาเนี่ยได้ยินเสียงเครื่อง Ducati สตาร์ททุกวันทุกวันเนี่ยมันเป็น
เสียงเพราะ
เสียงมันจะดังฮะคือเราต้องตื่นนะไม่มีทางไม่ตื่น
เออเออเสียงเหมือนนาฬิกาปลุกเลยอะ
เพราะมันจะอยู่หัวเตียงเราเสียงก็บรึ้มตื่นทันทีฮะ
เออ ก็หลงไหลเลยอย่างงี้
แล้วก็เลยหลงใหลในเสน่ห์ของมันใช่
เออ อ่ะแล้วเสน่ห์จริงๆล่ะนอกจากเสียงแล้วเสน่ห์ของ Ducati นี่คืออะไร
จริงๆ Ducati เนี่ยเอ่อเป็นรถสปอร์ตนะครับที่เขาเรียกอะไรอ่ะมีพื้นฐานประวัติศาสตร์ในเรื่องการแข่งขันมา
ค่ะ อ่า
ยาวนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเสน่ห์ของมันก็คือมันเป็นรถที่
มีที่มาที่ไป
ใช่มีที่มาที่ไปแล้วก็เวลาขี่เนี่ยมันจะออกอารมณ์ดิบๆนิดๆแตกต่างจากรถญี่ปุ่นนะคือขี่สนุก
อ่า อ๋อ ค่ะ
ขี่ Ducati ปุ๊บทุกคนมีรอยยิ้มหมด
แล้วรูปลักษณ์อ่ะ
รูปลักษณ์สวยแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นรถที่ออกแบบจากอิตาลีนะฮะ
เท่มาก อืม
I got a bunch of dollars, I can spend them on her. Bounce.
อีกอย่างหนึ่งพี่ก้องตอนนี้ขับรถไปมาก็จะเห็นคนขับบิ๊กไบค์เยอะมากเลยแล้วตอนนี้ดารานักแสดงหลายคนก็นิยมนะคะ
ครับ อืมใช่ ใช่ครับ
ทำไมเขาถึงชอบกันน่ะ
ผมว่า อะไรฮะคือผมว่าคนเรากำลังมองหาไลฟ์สไตล์ที่มันแปลกใหม่ออกไปนะแต่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันเป็นการประสบการณ์ใหม่
เปิดโลก
ใช่โดยเฉพาะคนที่ชอบท่องเที่ยวเนี่ยก็จะชอบอมอเตอร์ไซค์เพราะว่าเป็นการเที่ยวในรูปแบบใหม่
อืม ค่ะ อ๋อ
อีกอย่างคือเราเวลาเราเดินทางเนี่ยมอเตอร์ไซค์เรามักจะไปเป็นขบวน
อ่าฮะ อ่า
วุ้นอาจจะเคยเห็นว่าขับไปต่างจังหวัดจะเห็นมอเตอร์ไซค์วิ่งเป็นขบวนเลย
ใช่ใช่ใช่
นะจริงๆใช่ครับจริงๆแล้วคือหลักการคือเพื่อความปลอดภัยเรารักษารูปขบวน
อะอย่างนั้นนี่ปลอดภัยใช่ไหมคะ อ่า
To Milan, we still blow weed together. Cheated on her, but we still gon' be together.
อยากรู้คันที่แพงที่สุดในนี้
คันที่แพงที่สุดของ Ducati เนี่ยตอนนี้ที่มีขายอยู่ก็ประมาณสองล้านกว่าๆครับ
ค่ะ อืม
เป็นรถ
ดูหน่อย
เขาเรียกซูเปอร์ไบค์
ในนี้ในนี้ยังไม่มี
ตอนนี้เรายังไม่มีรถรถคันนี้ต้องสั่งครับ
กำลังจะมา
ถ้าแต่ถ้าคุณวุฒิสนใจก็ผมสั่งให้ได้นะครับ <laughs> คันนี้ก็คันนี้ก็เป็นที่นิยมครับคันนี้ประมาณเกือบสองล้านครับเป็นรุ่น
อ๋อ อันนั้นขายของเลยค่ะ <laughs> แพงนะคะ อ่า อืมสวยเนาะ
Panigale หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า เอส
ค่ะ
ก็สวยนะปราดเปรียวจุดเด่นของมันก็คือมันน้ำหนักเบามาก
อืม
แต่ว่าสองร้อยแรงม้า
รถทั้งหมดนี่มีเท่านี้เลยหรือเปล่าคะเป็นรุ่นใหม่ๆทั้งนั้นเลย
พวกเราก็ชอบชื่นชอบ Ducati อยู่แล้ว ฉะนั้นเราก็เลยสะสมรถ Ducati คลาสสิกด้วย
นี่ โอ้โหกี่ปีมาแล้วอะ
ก็เป็นรถที่พนักงานเนี่ยช่วยกันดูแล แล้วก็ช่วยกันแบบเอามาซ่อมแซมอะไรให้มันอยู่ในสภาพที่สวย
อ่าฮะ ไม่ได้จอดตรงนี้แน่นอนเพราะเดี๋ยวลูกค้าจะขอซื้อนะคะเพราะฉะนั้นพาวุ้นไปดูหน่อยได้ไหมคะพี่ก้องอยู่ข้างบน
ไม่ได้จอดตรงนี้ ใช่ครับ ได้ครับได้ใช่ครับ
ไปกันเลยค่ะ
Lowrider, give it to your baby.
นี่ตรงนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้เป็น
ว้าว
เขาเรียกอะไรนะขุมทรัพย์ของพนักงานพวกเรานะครับ
นี่ด้วยเหรอคะ
อันนี้เป็นดูคาติรุ่นแรก
ขุมทรัพย์เลย อ๋อ
ที่เขาผลิตขึ้น
อุ้ยหลายคนงงว่าเขาเริ่มจากจักรยานก่อน
เป็น จักรยานใช่ คือรุ่นรุ่นนี้เนี่ยผลิตขึ้นตอนที่ตอน
อ๋อ
Ducati เนี่ย
ค่ะ
ยากจนมากเพราะว่าเพิ่งจะอะไรนะครับ คือโดนโดนระเบิดสงครามโลกครั้งที่สอง
เริ่ม อ๋อ
แล้วก็ยากจนมากก็เลยทำได้แค่จักรยาน
จริงดิ
แล้วก็ทำเครื่องติดจักรยาน
เออแล้วหลังจากนั้นไม่นาน
แต่ก็ หลังจากนั้นไม่นานขายดีมากเลยประสบความสำเร็จ
ค่ะ
แล้วก็วัยรุ่นอิตาลีก็เอาไปแข่งกันก็เลย
หรอ
เป็นจุดเริ่มต้นของตำนานการแข่งขัน
ต่อมาก็จะเป็นแบบอีกสามคันนี้อันไหนก่อนนั้นอันนั้นปะของนั้นหรือว่า
ใช่ คันนี้ก่อนก็ได้ครับ
คันนี้ก่อนโอเคเก้าเก้าหก
คันนี้ก็เก้าเก้าหกครับก็เป็นรถถือว่าเป็นซูเปอร์ไบค์ในตำนานเหมือนกันนะของดูคาตินะครับ
อืม แต่ก็จะคล้ายๆคันใหม่เหมือนกันเนาะรูปทรงอืม
จะรูปทรงคือรูปทรงสมัยก่อนเนี่ยต้องต้องบอกเลยว่ามันอะไรฮะคือ
แค่นี้ก็สุดยอดละแค่นี้ก็สุดยอดละ
ล้ำสมัยมากเออล้ำสมัยมากคือเมื่อลองคิดดูว่าย้อนกลับไปยี่สิบปีเจอรถแบบหน้าตาแบบนี้ก็ถือว่าแบบล้ำสมัยมากใช่
อืม ใช่เหมือนในหนังอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
เท่มากเลยอ่ะ อันนี้อ่ะมีสีสีเงินด้วยเหรอคะ
ครับสีเงินนี่เป็นรุ่น Paul Smart นะครับก็คือรุ่นที่ Ducati เนี่ยทำมาเพื่อเหมือนกับ ฉลองที่นักแข่งชื่อ
อืม
Paul Smart เนี่ยเขาเคยแข่งให้ Ducati
อ๋อ แสดงว่า limited
Limited ครับใช่ครับ
แล้วก็มีสีดำ อันนี้ก็คือรุ่นเดียวกันปะคะ
คนละรุ่นครับสีดำนี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับ
เหรอ อืม สีดำก็เท่มากเลยเนอะ
ใช่ครับ
นี่ทุกคันยังขับได้จริงปะคะ
ขับได้จริงครับยกเว้นจักรยานนะ
หรอ แล้วได้ข่าวว่าพี่ก้องเนี่ยไม่มีกิจกรรมที่ชอบเฉพาะการขี่มอเตอร์ไซค์เท่านั้นใช่ไหม
ครับก็ผมมีของสะสมค่อนข้างเยอะแต่ของสะสมหนึ่งที่ชอบมากก็คือเป็นกล้องเก่ากล้องโบราณ
ชอบทำอะไรอีกคะ อ่าฮะ กล้องวินเทจอะไรแบบนี้
ใช่ จริงๆก็ไม่เชิงวินเทจมากแต่เป็นกล้องที่คนไม่ใช้กันแล้วเพราะเดี๋ยวนี้คนถ่ายกล้องดิจิทัลเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าผมก็จะชอบกล้องฟิล์มกล้องฟิล์มเนี่ยมันก็อะไรให้เสน่ห์เหมือนกันเวลาที่เราถ่ายรูปต้องไปรอต้องไปลุ้นว่ามันจะเป็นยังไง
อืม โอ้โห
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ นอกจากจะขอดูมอเตอร์ไซค์แล้ว ขอดูกล้องด้วยได้ไหมคะ
ได้ยินดีครับ ก็เป็นของสะสมของผมเล็กๆน้อยๆครับที่
โอ้โห ไม่เล็กน้อยนะคะพี่ของแพงๆทั้งนั้นเลย
ที่ ที่เอามาให้ดูคือจริงๆผมเริ่มถ่ายรูปเนี่ยมาตั้งนานแล้วคือก็เอากล้องคุณพ่อคุณแม่มาถ่ายเล่น
อืม
สักพักก็ชอบ
ค่ะ
ก็ไปติดกล้องดิจิตอลอยู่พักหนึ่ง
อ่า
แต่มากลับมาเล่นกล้องฟิล์มใหม่นะก็คือ
อ่า
เมื่อตอนที่ไปทำงานต่างประเทศ
ค่ะ
รุ่นนี้เก่าสุดครับอันนี้เป็นปีหนึ่งเก้าสามสองนะ
ค่ะ ขอดู
ยี่ห้อโรบอทนะหุ่นยนต์นะ
โรบอท ไม่เคยได้ยินเลย
เป็นของเยอรมันไม่เคยได้ยินเพราะมันเลิกทำกล้องไปแล้วครับแล้วก็บริษัทอาจจะเจ๊งไปแล้วก็ได้
อืม แต่กล้องสวยมากอ่ะ
คือถือว่าเป็นกล้องรุ่นแรกเนี่ยที่
หนักเหมือนกันนะ
เขาเรียก หนักครับ
โอ้หนัก
ตัวนิดเดียวหนักมาก
ต้องมือนิ่งจริงนะเนี่ย
ใช่คือกล้องรุ่นแรกที่คือใช้กลไกเหมือนนาฬิกา
อ๋อเหรอคะ
ที่เราไขลานนะแล้วก็กดชัตเตอร์ปุ๊บมันจะยิงชัตเตอร์รัวเหมือนแบบ
อื ม
แชะแชะแชะอย่างเงี้ยครับ
กี่กี่กี่รูปอะประมาณเป็นสิบเลยอะเหรอ
ก็ก็ค่อนข้างฮะก็ค่อนข้างดี
ดูไม่ออกเลยนะว่าจะใส่ฟิล์มตรงไหนแล้วต้องใช้ฟิล์มรุ่นพิเศษหรือเปล่าคะหรือฟิล์มปกติ
ครับ เวลาจะใส่ฟิล์มเนี่ยต้องใช้เขาเรียกต้องใช้ถุงดำครับแล้วก็เราซื้อฟิล์มมาใช่ไหมครับ
อ๋อ
เราก็ใส่มันเขาเขาจะมีเหมือนกระปุกกระปุกฟิล์มให้ใส่
อืม ตรงนี้เลย
นะตรงนี้เลยใช่
ก็ยังใช้อยู่ทุกวันนี้
แกะให้ดู อันนี้ผมไม่กล้าใช้แล้วครับ <laughs> เนี่ยฮะนี่เป็นกระปุกกระปุกฟิล์ม
<laughs> ไม่รู้รูปจะออกมาเป็นยังไงเออ แล้วก็ใส่เข้าไปอีก
ซึ่งเวลาเราเราจะใช้เราก็ต้องใส่ถุงมือใส่ไว้ในถุงดำแล้วก็ฟิล์มแกะฟิล์มของปัจจุบันเนี่ย
อ๋อต้องมีห้องดิ ต้องมีห้องลัก
ต้องมีห้องใช่
แล้วรุ่นที่ปัจจุบันยังใช้อยู่อะคะ
ที่ใช้บ่อยมากที่สุดก็คือ
อืม
คงเป็นรุ่นนี้ครับ
แล้วก็มีสวยเนาะ
รุ่นนี้เนี่ยก็ยังใช้อยู่ตลอดนะเพราะว่ามัน
ค่ะ
อะไรฮะคือยังใช้ฟิล์มได้หาซื้อฟิล์มได้ในเมืองไทยก็มีนะ
อ๋อ เออ
แล้วก็ภาพออกมาคุณภาพดีมาก
แล้วภาพมันจะแบบคมชัด
คมคมกว่ากล้องดิจิทัลเยอะมาก
สุดๆเลย แพงไหมอะอันนี้
ใช่เพราะฟิล์มมันเป็นฟิล์มใหญ่
แพงไหม
ผมซื้อมาถูกมากแต่ว่ามีคนขอซื้อผมแพงมาก
จริงเหรอ โอ้โห
<laughs> ไม่ขายนะครับ
ไม่ขายค่ะ อันนี้รักจริงๆเก็บไว้เลย
<laughs> รักจริงมากครับ
โอเค วันนี้มาอยู่กับพี่ก้องซะนานเลยนะคะ ยังไงอยากให้พี่ก้องฝากถึง แน่นอนต้องมีหลายคนแหละที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะเรื่องของความเร็วอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
ได้ฝากถึงในการระมัดระวังตัวนิดนึงด้วยค่ะ
ก็อยากจะฝากว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยความเสี่ยงมันสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนเหล้าต้องงดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อุปกรณ์ต้องใส่ให้ครบนะครับหมวกกันน็อกถุงมือแจ็คเก็ตนะครับรองเท้ากางเกงให้ครบเพราะว่าเราอาจจะ
อืม
ไม่รู้จริงๆว่าจะเกิดอุบัติเหตุเมื่อไหร่ใช่
อะไรจะเกิดขึ้นได้
แล้วก็ที่สำคัญก็คืออยากให้มาเรียน
อืม อืม
ขับขี่อย่างถูกวิธีนะครับเพราะว่าการที่เรามีทักษะถูกต้องเนี่ยก็จะทำให้เราขับขี่มั่นใจมากขึ้นปลอดภัยมากขึ้นใช่ครับ
ปลอดภัยด้วย นะคะนี่ก็คือไลฟ์สไตล์ของหนุ่มคนนี้นะคะ ที่เป็นความชอบที่ต่างกันเหมือนกันเนอะแต่ก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจแล้วก็หลาย ๆ คนก็คงจะอยากมีกิจกรรมดีๆแบบนี้บ้างนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ก้องมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
She bought it. Mm. She gon' steal my.